นี่มาชมนาพี่น้องมาชมบักม่วง ออกมาเบิ่งบักม่วงจ้า มันต้นเอเต้นอยู่ บักม่วง ปาดเบิ่งพุ่นน่ะ น้ำดอกไม้สีทองพี่น้อง น้ำดอกไม้สีทอง เอาไปบ่มมาติ เอาไปบ่ม เอาไปบ่มเอาไปบ่ม พ่อบ่มเลยเด้พี่น้อง น้ำดอกไม้สีทองพี่น้องพ่อบ่มเลยล่ะ เบิ่ง พ่อบ่มแล้ว นั่นน่ะ น้ำดอกไม้สีทอง พ่อบ่มแล้ว พ่อบ่มไป สิพ่อบ่มแล้วล่ะ เอาไปบ่มเอาไปบ่ม สวนบักม่วงยายปลูกไว้ประมาณ พอห้าสิบต้นบ่เห็นบ่ อันนี้สุขาต้นติพี่น้อง <laughs> เบิ่ง ยายถิ่มห่ม น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ยายถิ่มห่มไว้ใส่บุพี่น้องกลับขึ้นไปเอาห่มกัน สุกแล้วเด้พี่น้องเบิ่ง สุกแล้ว เห็นบ่ สุกแล้วสุกแล้ว พุ่นน่ะน้ำดอกไม้สีทอง